เจ้าถาเบิงเลย อีกบ่โดนดอกข่อยสิเอาลูกเขยมาฝากเจ้าแน่นอน รับรองว่าถูกใจเจ้าแท้
มึงกับบักสมชายน่ะเฮ็ดอีหยังกัน เป็นหยังอีแจงมันคือหายแบบนี้
แม่ เจ้าบอกว่าอยากได้ลูกเขยดีๆหาเงินเก่งๆมาแม่นติ นี่เด้ข่อยกำลังหาให้เจ้าอยู่นี่เด้
แต่กูก็บ่เคยสอนให้มึงไปยุ่งกับผัวเขา นี่มันผัวเขาเด้ มึงคิดได้จังไดอีลูกซัว
บ่รู้ล่ะ จังใดบักสมชายก็ต้องรับผิดชอบแจม แจมบ่ยอมปล่อยให้ลูกแจมเกิดมาบ่มีพ่อดอก
อีจุบแจงมันกลับมาแต่เฮ็ดงานแต่กรุงเทพแล้ว เป็นตามมีเงินมีทองกลับมาหลายเนาะมึงดูพุ่นน่ะ มันมีเงินฮอดซื้อรถคันบักงามหนึ่งมาขี่
แหวะบ่เห็นจะงามตรงใดเลย ภาษาฮอนด้าคันละบ่ฮอดล้านด้วยซ้ำบ่มีเงินก็ซื้อได้ดอกแม่ สมัยนี้นะผ่อนเอาก็ได้ เดือนละบ่ฮอดหมื่นด้วยซ้ำ
แล้วยามใดล่ะมึงสิมีปัญญาคือเขา เป็นหมู่กัน เรียนก็เรียนจบพร้อมกัน เบิ่งเขาดูนั่นน่ะ เขามีหมดซุอย่างแล้ว แล้วยามใดมึงน่ะ สิหาเหตุการณ์ที่งานสร้างเนื้อสร้างโตคือเขา
เอา ยายอันนี้แหม มันสิได้ดีกับเรื่องของมันตัว ถ้ามันบ่ได้บักสมชายเป็นผัวนะชีวิตมันก็บ่ต่างหยังจากข่อยดอก เจ้าก็เบิ่งบักสมชายแหน่มันหาเงินเก่งกะดอก บ่กินเหล้าเมายาอีก หาเงินได้เท่าใดก็ให้เมียเก็บเบิด มันก็เลยพากันรวยไง
แล้วยามใดล่ะ มึงสิมีปัญญาหาผัวดีๆคือเขาน่ะ แต่ละมือละเว้น กูก็เห็นแต่เด็กน้อยขี่ยาน้ำบ้านนี่มันน้ำจีบมึงอยู่นั่น
เออน่ะ เจ้าถาเบิงเลย อีกบ่โดนดอก ข่อยสิเอาลูกเขยมาฝากเจ้าแน่นอน รับรองว่าถูกใจเจ้าแท้
เออ กูสิท่าเบิ่ง
แจมเฮ็ดหยังอยู่
เอาแจง เป็นจั่งใดแน่ไปอยู่กรุงเทพมาน่ะสำบายดีบ่
สำบายดี เอานี่ ฉันมีของมาฝากเธอพร้อม เอา
อิหยังน่ะ
ยาสีฟัน Jumbo Smile อยู่กรุงเทพอะคนใส่หลายบักคักเดฉันเลยซื้อมาฝากเธอ
มันใส่ดีบ่ล่ะเธอ
ใส่ดีแล้วเนาะ ฮู้บ่ว่ายาสีฟันตัวเนี่ยเป็นยาสีฟันสูตรเข้มข้น ช่วยให้ฟันขาวขึ้นเร็วบักคักเดะ ที่สำคัญนะ แปรงปุ๊บกลิ่นปากหายตั้งแต่ครั้งแรกที่ใส่เลย เอาเธอลองเอาไปใส่เบิ่งเด้อ
อีหลีติ คือดีแท้ พอดีล่ะ เฮามากินกาแฟ เนี่ย ฟันก็เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวจะลองใช้เบิ่ง ว่าแต่ มันแสบปากบ่เนี่ย
บ่แสบเลย แปรงสบาย กลิ่นก็หอมสดชื่นบักคักเลย
เธอนี่ก็เป็นหมู่ที่ดีเนาะ ไปอยู่กรุงเทพตั้งโดน กลับมาก็ยังมีของมาฝากหมู่พร้อม ขอบใจหลายๆเด้อเพื่อน เอาสมชายมาพ้อกันโดนเลยเนาะ
เออเจ้าของคันซั้นคุยกับแจมไปก่อนเด้อเดี๋ยวเขาไปสวัสดีประพรก่อน เดี๋ยวมา
เออ นี่โตสองคนก็แต่งงานกันได้หลายปีแล้ว คือบ่เห็นมีลูกนำกันจักเทื่อบ่ทันอยากมีบ่
เฮาน่ะอยากมี แต่ว่าแจงนะกำลังรักษามะเร็งปากมดลูกอยู่ แต่หมอบอกว่าคือสิมีลูกบ่ได้แล้วล่ะ
เอ้า อีหลีติ แต่ลิโตนี่แจงแท้ ซั้นก็แสดงว่าโตสองคนบ่ได้มีหยังกันจักเทื่อตินี่
อืม
อุ๊ย แบบนี้ก็แย่อยู่เด้ แล้วถ้าเกิดว่าโตมีอารมณ์เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
เฮาก็ต้องซอยเจ้าของอะ
อุ๊ย มีเมียขนาดนี้แต่ก็ยังซอยเจ้าของอยู่ก็ส่ำบ่มีล่ะเนาะ
ว่าแต่โตอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกไผเด้อบ่เฮาเว้าสู่ฟัง ถ้าแจงได้ยินน่ะเดี๋ยวสิบ่สบายใจ
เออน่า ไว้ใจได้ เฮาบ่ไปเว้าพื้นดอก เฮาน่ะ เข้าใจโตเด้อ โตก็ยังหนุ่มยังแน่น ผู้ชายวัยนี้น่ะก็มีอารมณ์คือกันเบิดนั่นล่ะ แต่จะว่าไปแล้วนะ เรื่องแบบนั้นนะ เฮาว่าเฮาซอยโตได้อยู่เด้
ตัวหมายความว่าจั่งใด
ก็หมายความว่า เฮาก็ยังโสด ยังซิง เวลาเฮาเหงาๆนะ เฮาก็อยากลองมีหยังกับผู้ชายเบิ่งอยู่เดะ คือสิเป็นตาม่วน แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิไปมีกับไผ ถ้ามื้อใด โตมีอารมณ์อยากปลดปล่อยน่ะ ก็มาลองกับเฮาได้เด้
แต่ว่าโตเป็นหมู่ของเมียเฮาเด้ ถ้าเมียเฮารู้ล่ะ
เออน่ะ เฮาบ่บอกมันดอก ถ้าคืนว่ามันรู้น่ะ แม่เฮาเอาเฮาตายแท้เลย เฮารู้กันแค่สองคนก็พอ ตกลงบ่
แต่ว่าเฮาบ่กล้าเฮ็ดดอก
เอาน่า แค่กินกันเล่นๆซื่อๆบ่ต้องมีหยังผูกมัดกัน โตก็อยากมี เฮาก็อยากลอง ก็แค่นั้น
แล้วตัวแน่ใจได้จั่งใดว่ามันสิบ่มีหยังผูกมัดกันนะ
เออน่ะ โตไว้ใจเฮาโลด
แน่ใจแล้วมันบ่ ว่าสิบ่มีผู้ใดเห็นนะ
เอาหน้า มื้อนี้นะแม่บ่อยู่บ่มีคนอยู่บ้านเราไปวัดทางสะดวก
แล้ว ได้ซื้อถุงมานำบ่
อุ๊ย นั่นเห็นบ่ลืมเลย ข้าแต่ตื่นเต้นเลยบ่ได้ซื้อมา
เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้ หรือว่า นัดมื้อหลังบ่
โอ้ยมาถึงขั้นนี้แล้ว แจมว่าบ่ต้องใส่ก็ได้ดอก
บ่ใส่บ่ได้เด้ ถ้าท้องขึ้นมานี่ซวยได้เด้
เอาหน้า เซ็ตข้างนอกก็ได้ นอแจมรอบ่ไหวแล้วเฮามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ก็ได้
เจ้าของไปใส่มา คือไปโดนแท้
อ๋อ พอดีเขาไปเล่นน้ำหมูมานะ เจ้าของมีหยังบ่
บ่มี เป็นห่วงซื่อๆแบบย้านหมู่ชวนไปกินเหล้า
เจ้าของก็ฮู้นี่ว่าเขาบ่กินเหล้ากินยา
เขาฮู้ แล้วเป็นหยังบ่เนี่ย สีหน้าคือแปลกๆหือ
เขาแค่เมื่อยซื่อๆนะ
อ๋อ
บ่มีหยังดอก
ป้าไปกินข้าว เขาเตรียมกับข้าวไว้แล้ว ป้า
นี่ติ ยาสีฟันที่เขาว่าใส่ดีนักดีนะ ใส่ มาลองมึงดูมันสิสมราคาคุยไว้บ่นี่ หอมว่ะ หมอลำกลับมาแล้วแม่แล้วแท้ก็จวดได้แล้วมาเดินมาขอสนิม
อีแจ่ม มึงเป็นอีหยังบ่นี่ มึงคืออารมณ์ดีแปลกๆมึงถือเลขดิ
ยิ่งก็ถูกเลขอีกแม่สิบอกให้
เด้ มึงมีข่าวดีอีหยังบอกให้แม่ฟังแหน่
เออน่าเจ้าบ่ต้องอยากฮู้ดอก เดี๋ยวอีกบ่โดนเจ้าก็จะได้ฮู้พร้อมกับทุกๆคนนั่นล่ะ รับรองว่าเจ้าจะดีใจจนช็อกไปเลย
อีนี่แม่ เว้าให้กูอยากรู้แล้วก็บ่เว้าให้ฟังจักอีหยังของมึงดอก
เออเดี๋ยวเจ้าก็รู้ดอกแม่ อัดอันมันเอวมานาน หอมปะ
แจง เอ้าแจม มีหยัง
มึงพอสิวางจะข้าวบอ พอดีกูมีเรื่องสิปรึกษามึงน่ะ
เรื่องหยังมึงบอกมาเลย
ที่จริงน่ะกูกะ ว่าสิบ่ได้บอกเรื่องนี้กับมึงดอกแต่ถ้ากูบ่บอกมึงน่ะ กูก็บ่รู้ว่ากูสิแก้ปัญหานี้ได้จั่งใด
มึง สิเว้าเรื่องหยังมึงบอกมาโลด ถ้ากูซอยได้กูก็สิซอย
คือจั่งซี้หว่าง 2-3 มื้อก่อนน่ะ บักสมชายผัวมึงมันไปหากูอยู่บ้าน มันไปปรึกษากับกูเรื่อง
เรื่องหยังอ่ะ
เรื่องที่มึงเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้วมีลูกบ่ได้นั่นล่ะ
ฮะ มันบอกจังสี่กับมึงอีหลีติ
แต่ว่ามึงใจเย็นๆก่อนเด้อที่จริงมันก็บ่ได้ตั้งใจสิบอกดอก มันก็แค่ปรึกษากูน่ะ มันบอกกูว่า พ่อกับแม่มันอยากให้มันมีลูก แต่ว่ามึงน่ะบ่สามารถมีลูกให้มันได้ แล้วอีกอย่างน่ะเวลามันเกิดอารมณ์อยากมีหยังกับมึงน่ะมึงก็บ่สามารถมีหยังกับมันได้ มันก็เลยอยากจะหาวิธีเลิกกับมึง
ฮะ มันบอกจังสี่กับมึงอีหลีติ
แม่น แต่กูก็บอกมันอยู่ว่าให้ใจเย็นๆเพราะจั่งใดสู้ก็เป็นผัวเมียกันแต่มันก็บ่ฟังกูเลย มันก็สิเลิกกับมึงให้ได้แหม แต่ว่าเรื่องนั้นมันบ่แม่นปัญหาดอก ที่กูสิมาหามึงมื้อนี้น่ะก็คือว่า ตอนนี้น่ะกูมีหยังกับมันแล้ว
ฮะ อีหยังเกาะ
กูย้านกูท้องแม่แจง อีกอย่างมื้อนั้นกูบ่ได้ใส่ถุงยางพร้อม
อีแจม มึงคือกาวเอาแบบนี้ มึงมันเป็นหมูกูบอ
แจง กูพลาดไปแล้วมื้อนั้นกูเมา แล้ว กูไม่ได้ตั้งใจแจง ก็บอกสมชายมันอยากมีหยังกับกูแม้มื้อนั้นน่ะอีกอย่างกูเมากูขอโทษ
มึงก็บ่ควรเห็นแบบนี้
เจ ขอโทษ
มึงบ่แม่นหมูกู มึงกล้าเฮ็ดจังซี่กับกูได้จังได
เจ
เจ้าของ แจม คุยหยังกันอยู่อ่ะ
มาก็ดีแล้ว เป็นหยังไม่หยังอ่ะ คือบ่บอกกันดีๆ เป็นหยังคือต้องเว้าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังนำเป็นหยังคือเฮ็ดแบบนี้
นี่มันเรื่องอิหยังกันนี่
ยังเฮ็ดเป็นจำบ่ได้ เรื่องมันมาขนาดดีแล้วอ่ะ มึงเฮ็ดหยังมึงก็รู้อยู่แก่ใจ
อีแจม มึงอย่าบอกเด้อว่ามึงเอาเรื่องที่กูกับมึงอ่ะมาบอกแจง
สมชายใจเย็นๆก่อน แจมยันแจมทองมันไม่พอน่ะแจมก็เลยหาทางออก โตก็เป็นคนที่หูดีที่สุดแล้วบ่แม่นติว่าเฮ็ดหยังลงไปน่ะ
ใส่มึงบอกแค่ว่ากินกันเล่นๆแล้วมันจะมีลูกได้ยังไง
ทองบ่ทองมันบ่สำคัญแล้วตอนเนี้ย ที่สำคัญตอนนี้อ่ะความเชื่อใจและความไว้ใจอ่ะ มันบ่เหลือแล้ว ในเมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นขนาดนี้แล้วอ่ะ มึงกล้าเฮ็ดมึงก็ต้องการรับผิดชอบ มึงต้องรับผิดชอบอีแจมมัน มึงสิมาว่าหมาแบบนี้ได้จังไหน
เจ้าของ แต่ว่าเขาหักเจ้าของคนเดียวเด้
ถ้ามึงฮักกูมึงมาเฮ็ดแบบนี้หรอกสมชาย
เอ้า
มันเป็นอิหยังกันล่ะลูก มันเกิดอิหยังขึ้น
แม่นอยู่ เสียงดังไปฮอดพุ่นสูมีหยังกันบ่นี่
สูบอกเพิ่นแม่ สูเฮ็ดหยังลงไป
แม่นอีหยังแจม มึงกับบักสมชายน่ะเฮ็ดอีหยังกัน เป็นหยังอีแจงมันคือหายแบบนี้
ข่อยกับบักสมชายมีหยังกันแล้ว
ฮะ มึงว่าอีหยังนะ
เจ้าได้ยินบ่ผิดดอกแม่ ข่อยกับบักสมชายมีหยังกันแล้ว ข่อยเลยฟ้าวมาบอกอีแจงเนี่ยข่อยย้านข่อยมีลูก
มึงก็คู่หูอยู่ว่าบักสมชายน่ะ มันเป็นผัวอีแจงมัน แล้วมึงไปยุ่งกับผัวเขาเฮ็ดหยัง
บักสมชายก็คือกัน แม่เคยคิดว่ามึงเนี่ยเป็นคนดีมาตลอด ชื่นชมมึงมาตลอด วันนี้แม่ฮู้ตัวตนที่แท้จริงของมึงแล้ว มึงเป็นคนจังซี่ บักลูกเขยซัว
แม่ ผมขอโทษ ผมว่านาไปอยู่กับอีแจมมันเลย เจ้าของ เขาขอโทษให้โอกาสเขาได้บ่
บอย
บ่รู้ล่ะ จังใดบักสมชายก็ต้องรับผิดชอบแจม แจมบ่ยอมปล่อยให้ลูกแจมเกิดมาบ่มีพ่อดอก ส่วนอีจุบแจงนะ จังใดมันก็มีลูกให้บักสมชายบ่ได้ ก็ต่างคนต่างอยู่ไปโลดเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อีแจม มึงกำลังเฮ็ดอีหยังของมึงนี่
แม่ เจ้าบอกว่าอยากได้ลูกเขยดีๆหาเงินเก่งๆมาแม่นตินี่เด้ข่อยกำลังหาให้เจ้าอยู่นี่เด้
แต่กูก็บ่เคยสอนให้มึงไปยุ่งกับผัวเขา นี่มันผัวเขาเด้ มึงคิดได้จังไดอีลูกซัว
ในเมื่อเรื่องมันมาขนาดนี้แล้วอะ ถ้าสูอยากคบกันอะ สูก็คบกันไปเลย นับแต่นี้ต่อไป ถือว่าชีวิตคู่ของเขาอะให้มันจบลงซ้ำนี้
จุ๊บแจง จุ๊บแจง
สมชาย
แจง
ปล่อยมันไปโลดเฮามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีกว่า
บ่มีทางกับกูบ่ได้ฮักมึงกูจะคบกับมึงได้จังไหน
เอามึงเป็นหยังเข้ามาแบบนี้วะ
เรื่องกูกับมึงน่ะมันคือความผิดพลาด มันไม่มีผู้ชายคนใด อยากเอามึงเป็นเมียดอก ทันเสียกูทนอยู่กับมึง กูยอมตายดีกว่า
บักสมชาย มึงกลับมาเดี๋ยวนี้เด้อ มึงบอกแบบนี้มึงสบายรับผิดชอบกูมั้ย
อีจับมึงหยุดเอานี่ มันก็มันก็ความเขาว่านั่นล่ะ คนจังมึงอ่ะมันเหมาะสมกับพวกขี้ยาพุ่น มันไม่ผู้ชายดีๆคนใดนะที่เขาสิมาเอามึงเป็นเมียหรอก อีลูกซัวไอ้
แม่ ว้าย อย่าเถ่าเว้ย
โอ๊ย